มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รมว.คลังตอบแล้วนะคะ หลังเพิ่มเราชนะรวมเป็น หก เดือน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่มีคนแห่พูดถึงกันเป็นจำนวนมากจริงๆนะคะสำหรับมีข้อเรียกร้องอยากให้กระทรวงการคลังหรือว่าทางรัฐบาลเพิ่มระยะเวลาการเยียวยาโครงการเราชนะเป็น หก เดือนค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับโครงการเราชนะเป็นโครงการเยียวยาสำหรับช่วยเหลือผู้ประสบปัญหาโควิด สิบเก้า ในรอบใหม่นะคะเป็นรอบที่สอง ที่จะเกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้ ซึ่งทำให้ทุกภาคส่วนหรือประชาชนเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นลูกจ้างนายจ้างต่างๆ ร้านค้าร้านขายต่างๆ จนทางกระทรวงการคลังหรือว่าทางหน่วยงานรัฐบาลจึงได้ออกโครงการนี้มาเพื่อช่วยบรรเทา ให้ประชาชนได้ผ่อนคลายในสภาวะที่บางท่านก็ตกงานกัน ก็อย่างที่เกริ่นเอาไว้ หัวข้อเรื่องมีคำถามที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ที่ว่ามีการเรียกร้องให้เพิ่มระยะเวลาโครงการเราชนะ เป็น หก เดือน ว่าทางประชาชนมีความเห็นอย่างไรบ้าง ก็มีเสียงตอบรับส่วนมากร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ก็เห็นดี ก็เห็นว่าน่าจะเพิ่มนะครับ แต่ถ้าหากลองคิดดูว่าดูอีกทีนึงนะ ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยนจากขยายโครงการเราชนะ หก เดือนแล้ว ขอเปลี่ยนเป็นเงินสดแทนอันไหนดีกว่ากันซึ่งในข้อเสนอพวกนี้ชาวโซเชียลต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ และล่าสุดเลยนะคะ นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็ได้ออกมาตอบแล้วเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวนะคะว่า ผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินคนละ เจ็ดพัน บาทราว สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านคน นายอาคมเผยถึงมาตรการเราชนะที่ออกมาในรอบนี้ ที่จะให้เงินคนละ สามพันห้าร้อย บาทเป็นระยะเวลา สอง เดือนรวมเป็น เจ็ดพัน บาทนั้น โดยยืนยันว่าก็คือมาตรการเพื่อดูแลอย่างครอบคลุมประชาชนทุกกลุ่ม ซึ่งได้รับผลกระทบ ซึ่งยืนยันไม่มีการเพิ่มเป็น สาม หรือว่า หก เดือนอย่างแน่นอน เนื่องจากงบประมาณไม่เพียงพอ เราแยกไม่ได้ว่าจุดที่เป็นจุดเริ่มต้นในการแพร่กระจายสู่กี่จังหวัด ถึงแม้บางจังหวัดอาจจะไม่ได้รับผลกระทบ แต่มันก็มีผลกระทบทางอ้อม มาตรการนี้ก็จะเป็นการช่วยเหลือประชาชนทั่วไป อย่างไรก็ตามเรามีเกณฑ์การช่วยเหลือให้ตรงจุด เช่นบางกลุ่มอาจจะมีระบบเงินเดือนอยู่แล้วที่รองรับความเดือดร้อนตรงนี้ เช่น ครก.รัฐวิสาหกิจ แล้วก็แรงงานในระบบที่ลงทะเบียนกับประกันสังคมที่มีมาตรการดูแลอยู่แล้ว สรุปแล้วไม่มีนะคะ การเพิ่ม สาม เดือนหรือ หก เดือนของโครงการเราชนะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ